ดวงการงานการเงินในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างโลดโผนค่ะ คุณจะได้ย้ายงานหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัย จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณจะเป็นผู้นำในการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการงาน ให้ล้ำนำสมัยจนคนอื่นตามแทบไม่ทันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังก็จะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านดวงดาวและไพ่สัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป คุณจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้อ่านอยู่ใน Facebook Fanpage Lukgade Payakorn ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ไลน์ก็แปะเอาไว้ให้อยู่ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ชาวพฤษภลัคนาของคุณนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าพฤษภนี้นะคะ สำหรับการดูดวงประจำครึ่งปีเนี่ย มันจะเป็นดวงหกเดือน ดังนั้นมันจะไม่ได้ละเอียดไปในแต่ละเดือนนะคะ เพราะว่ายังไงในแต่ละเดือนก็จะทำดวงประจำเดือนให้อยู่แล้ว ให้ไปตามดูในนั้นได้ สำหรับดวงครึ่งปีเนี่ยจะเอาเป็นภาพรวมใหญ่ๆ ว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม เปลี่ยนแปลงไปในด้านไหน โดดเด่นด้านไหน มีอะไรต้องระมัดระวังนะคะ ซึ่งเราก็จะไปตามดูดาวใหญ่ๆกันค่ะ ดาวใหญ่ที่ส่งผลสำหรับคุณอย่างมากเลย ในเรื่องของการงานการเงินก็คือดาวพระราหูค่ะ เพราะว่าดาวดวงนี้เป็นดาวการงานของคุณ ดาวพระราหูเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นภพวินาศนะคะ ภพเรือนนี้เป็นภพเรือนแห่งความอึดอัด ภพเรือนแห่งความเสียหาย ภพเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงยกย้าย ภพเรือนแห่งการเดินทาง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากอึดอัดนะ ถ้าไม่อยากเสียหาย คุณก็ต้องแก้เคล็ดโดยการพยายามเปลี่ยนแปลง ยกย้าย หรือว่าเดินทางค่ะ การทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง หรือเกี่ยวกับการต่างประเทศ เกี่ยวกับการที่อยู่เบื้องหลังนะคะ เพราะว่าภพ วินาศเนี่ยเป็นภพแห่งการอยู่เบื้องหลัง งานเบื้องหลัง งานที่อยู่ท่ามกลางระหว่างปัญหา งานประกันชีวิต งานทนายความ อะไรประเภทนี้เนี่ยจะเป็นงานที่โดดเด่นสำหรับชาวพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังของปี หกห้า แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานประมาณนี้นะคะ การที่ดาวการงานเข้าสู่ภพวินาศเนี่ยมันจะทำให้อึดอัดเจอกับอุปสรรคปัญหาที่เราพยายามที่จะหาทางแก้ไขและบางทีมันกลับไม่ได้ไปไม่ถึง จะแก้ก็แก้พุ่งหน้าไปไม่ได้ แต่ว่าจะ ถอนตัวก็ถอนไม่ได้แล้วเพราะรับงานมาแล้วอะไรอยู่ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นต้องหาทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายค่ะ แล้วก็ดูมีเกณฑ์ว่าจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายด้วย เพราะว่าดาวพระมฤตยูที่เคยอยู่ในภพวินาศของคุณในราศีเมษเนี่ยนะคะ เขาจะย้ายเข้ามาทับลัคนาของคุณตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมแล้วก็อยู่ไปยาวๆเลยไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าครึ่งปีหลังแทบจะตลอดทั้งหกเดือนเนี่ยดาวมฤตยูจะทับตัวคุณอยู่ ดาวมฤตยูเคยอยู่ข้างหลังคุณนะคะ อยู่ในราศีเมษย้ายมาอยู่ในราศีพฤษภ ดาวพระราหูเคยอยู่ในราศีพฤษภก็ย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษทำให้ชีวิตของคุณนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝัน อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โลดโผนด้วย คืออาจจะไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนนะคะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยเคยประจำอยู่กับที่เดิมอยู่ในจุดเดิมๆ อยู่ประมาณเป็นสิบปีแล้วทำงานมาเป็นสิบปีแล้วเราไม่ได้คิดว่าจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปไหน แต่ปีนี้ช่วงครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสดีๆในเรื่องของความก้าวหน้าทำให้ต้องคิดใหม่ปฏิวัติใหม่มองการไกลนะคะว่าเราจะไม่ได้ยึดตุยึดยึดติดอยู่กับที่เดิมและ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง การที่ดาวมฤตยูเข้ามาทับลัคนาของคุณ จะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณรู้จักยอมรับแล้วก็รู้จักพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้น โดยปกติแล้วชาวพฤษภคุณเป็นชาวธาตุดิน คุณจะไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ธาตุดินจะชอบความมั่นคง อยู่ตรงไหนก็จะติดอยู่ตรงนั้น จะมี comfort zone เป็นของตัวเอง เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมาถึงจะเกิดความกังวล กลัวว่าการเปลี่ยนแปลงจะไปในทิศทางไหน ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างยาก แต่ความโดดเด่นของคุณ คุณ คุณอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ แต่พอมีดาวมฤตยูเข้ามาทับลัคนาทำให้คุณจะมีหัวคิดใหม่ มีแนวคิดใหม่ๆ ไม่อยากยึดติดกับอะไรเดิมๆ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงดาวมฤตยูอันอันที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาและจะย้ายกลับไปอยู่ในราศีเมษในช่วงปลายปีนะ ช่วงเดือนธันวานะคะ แต่เดี๋ยวเขาก็จะเดินกลับเข้ามาใหม่ในช่วงปีหกหก แล้วก็จะมาอยู่กับคุณเนี่ยยาวๆเลย ทับลัคนาคุณเนี่ยเป็นปีๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะมีหัวคิดใหม่ๆ มีแนวคิดใหม่ๆ ในการจะสร้างสรรค์การงานหรือว่าวางแผนการงานวางแผนชีวิตการงานของคุณใหม่ อาจจะหักแนวไปเลย หักเหไปเลย บางคนเคยเป็นเจ้าของธุรกิจไม่เอาละ อยากไปทำงานประจำ บางคนมีงานประจำอยากจะมาทำธุรกิจ บางคนเคยยึดติดอยู่กับตำแหน่งเดิมๆ งานเดิมๆมาเป็นสิบปี เปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางคนถึงขั้นย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านนะคะ หรือบางคนอาจจะไปอยู่ต่างประเทศเลย มีเกณฑ์ประมาณนี้เหมือนกันจากอิทธิพลของดาวพระมฤตยู ซึ่งเปลี่ยนแปลงเข้ามาทับพร้อมๆกับที่ดาว พระราหูจริงๆไม่พร้อมกันนะคะ แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าดาวพระราหูก็มาอยู่ในภพวินาศภพเรือนที่ดาวพระมฤตยูเคยอยู่ ดังนั้นนะคะ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณค่อนข้างที่จะเต็มใจมากกว่าแต่เก่าก่อน อิทธิพลมาจากดาวพระมฤตยูนั่นเองที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เรียกร้องต้องการการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็มาถึงคุณด้วย และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า คุณอาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่จำเป็นจะต้องโยกย้ายไป ถ้ายังอยู่ที่เดิมมันจะไม่ได้ตำแหน่ง อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ความก้าวหน้าเกิดจากการที่ดาวพระเสาร์สถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะ ภพเรือนนี้เป็นภพแห่งความก้าวหน้ารุ่งเรือง จริงๆท่านอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธัน ช่วงเดือนธันวาคมปีหกสามนะคะ คือปลายปีหกสามนะ อยู่มาเรื่อยๆ แล้วก็จะอยู่ยาวไปตลอดสิ้นปีหกหก ขอโทษค่ะ สิ้นปีหกห้าก็ยังอยู่ไปจนถึงต้นปีหกหก ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่จะให้โทษก่อน แล้วค่อยให้คุณทีหลัง แล้วเวลาท่านอยู่ในภพเรือนไหนเนี่ยท่านอยู่นานอยู่ประมาณสองปีครึ่ง บางครั้งก็สามปีเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้คุณมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าที่รอคอยคุณอยู่มาเนืองๆตั้งแต่ปีหกสี่แล้ว แต่มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ต้องรอตำแหน่ง รอเฮดเขา รออนุมัติ รอนั่นรอนี่ แต่ในที่สุดคุณจะได้มันในช่วงปีนี้แหละค่ะ ในช่วงปลายๆ ในช่วงกลางๆปีหกห้านี้นะคะ ดาวพระเสาร์จะส่งผลดีแล้ว เพราะว่าเดินมาครึ่งทางและได้ทดสอบความอดทนของคุณมากพอแล้ว ตอนนี้จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เลื่อนขึ้น แต่มันไม่ได้มาได้โดยง่าย มันต้องมาโดยการที่คุณต้องยอมเปลี่ยนแปลง ยอมละทิ้งอะไรเดิมๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นเนี่ย ก็คือถ้าคุณจะได้ตำแหน่ง แต่คุณต้องยอมโยกย้ายนะ บางทีไม่แค่ ไม่ใช่แค่โยกย้าย แผนกกรมกอง แต่คือโยกย้ายที่อยู่เลย โยกย้ายจังหวัดเลย จากที่เคยอยู่จังหวัดหนึ่งต้องเปลี่ยนไปอีกจังหวัดหนึ่งเลย อาจจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งการโยกย้ายนั้นดีไหม ควรจะดีค่ะ เพราะว่าดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวพระพฤหัส เข้าไปสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในราศีมีน เป็นภพเรือนลาภะ ภพเรือนแห่งความสำเร็จ ดังนั้นดาวแห่งความสำเร็จของคุณเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่อย่างนี้ยาวๆตลอดไปจนถึงสิ้นปีหกห้า การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่คุณกำลังจะได้ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ดี แล้วก็จะนำพามาซึ่งความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ ในเมื่อการงานสำเร็จนะคะ การเงินก็ต้องดีตามไปด้วย การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำการเงินที่รุ่งเรืองมาให้ แต่ก็ต้องระมัดระวังการที่ดาวมฤตยูมากุมลัคนาทำให้บางทีมีความมือเติบในการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินหรือการลงทุน หรือมีความคิดหุนหันพลันแล่นนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มากระทบกับการเงินของคุณอย่างเดียวหรอก ถ้าจะกระทบกับการเงินเดี๋ยวต้องรอไปดูดาวจรในแต่ละเดือนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวการเงินเดินมาสัมพันธ์กับดาวมฤตยู คุณอาจจะมือเติบหรือว่าอาจจะลงทุนแบบหุนหันพลันแล่นนะคะในเรื่องของการเงิน แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีดาวการเงินเข้ามาสัมพันธ์เนี่ยก็มองว่าคุณจะมีความคิดที่หัวก้าวหน้าหัวสมัยใหม่ จนบางครั้งเนี่ยคนอื่นเขาตามไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นคิดอะไรจะทำอะไรเนี่ยบางทีต้องรีรอคนอื่นด้วย เพราะพอความคิดพุ่งทะยานทีนี้พุ่งทะยานใหญ่เลยนะ และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมี skill ในเรื่องของการใช้นวัตกรรมใหม่ๆเป็นมาเก่าเป็นมาอยู่แล้วเนี่ยคุณยิ่งเก่งยิ่งโดดเด่นแล้วบางทีเนี่ยคุณโดดเด่นจนกระทั่งลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขายังไม่ทันคุณเลยนะคะดังนั้นต้องรีรอหน่อยมิฉะนั้นจะกลายเป็นว่าเราพุ่งทะยานอยู่คนเดียวนะคนอื่นก็สร้างความล่าช้าทำให้คุณอึดอัดตามลักษณะที่ดาวการงานของคุณไปอยู่ในภพเรือนแห่งความอึดอัดนั่นแปลว่าคุณจะพุ่งทะยานหัวคิดจะก้าวไกลมีหัวล้ำนำสมัยแต่คนรอบข้างตามไม่ทันทำให้คุณอาจจะต้องรีรอรีรอเพื่อให้คนรอบข้างเขาเข้าใจ ศักยภาพของคุณเข้าใจวิธีการทำงานของคุณซึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกจุกจิกรำคาญใจในจุดนี้บ้างนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว ต่อมาเราจะมาพูดถึงไพ่นะคะว่าไพ่บอกอะไรบ้าง ซึ่งไพ่นี้ก็จะพูดละเอียดไปถึงบุคคลรอบข้างในที่ทำงานด้วยว่ามีใครมีอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหม สำหรับ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือถ้วยนะ ก็ไพ่เป็นไพ่ของคนที่มีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำงานที่ตัวเองรักดังนั้นเนี่ยงานอะไรก็ตามที่คุณเคยทำมาแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ชอบมันแล้ว ตอนนี้คุณจะมุ่งมั่นในการตามหาความฝัน ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้งานไม่ชอบ แต่ว่าเรายึดติดอยู่กับ จุดเดิมๆ เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เรากลัวว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะทำให้เราทำไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าไปไปทำงานที่ชอบแต่จะทำได้หรือเปล่าจะรุ่งเรืองไหมอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เราจะรู้สึกว่าอยากจะตามล่าหาความฝันนะคะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง พร้อมที่จะไปลองอะไรใหม่ๆ และ แล้วโอกาสใหม่ๆก็เข้ามา ตามลักษณะนี้เลยมีไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทคือเรื่องของการจบ แต่มันไม่ได้จบแบบว่าจบแล้วตกงานไม่มีงานจะทำไม่มีจะกินไม่ใช่ จบแล้วมาต่อด้วยไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่ใบนี้คือข่าวคราวใหม่ๆ การริเริ่มใหม่ๆทางด้านการงาน ดังนั้นคุณจบแบบจบสังคายนาเลยเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ไม่อยู่ในจุดเดิมแล้ว อยากจะเปลี่ยนใหม่บางคนอย่างที่บอกค่ะคือเปลี่ยนไปเลยจากเคยเป็นมนุษย์เงินเดือนอาจจะไปเป็นเจ้าของกิจการตามหาความฝันของตัวเอง หรือบางคน เป็นเจ้าของกิจการก็ไม่เอาแล้ว เราอยากไปทำงานเป็นฟรีแลนซ์ ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากร่ำรวยอะไร แต่เราอยากตามหาความฝัน อยากทำสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ ก็จะมีการริเริ่มใหม่ในช่วงนี้ และไม่ต้องห่วงในเรื่องของศักยภาพ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Magician ไพ่นี้คือไพ่ผู้วิเศษ ซึ่งเป็นไพ่ที่บอกว่าถึงแม้สิ่งที่คุณจะไปริเริ่มทำนั้น คุณอาจจะมีประสบการณ์น้อย แต่คุณก็จะสามารถทำมันได้ดี ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยเรียนรู้มันมาก่อน คุณเข้าไปจับงานไม่นาน คุณก็สามารถเรียนรู้ได้เร็ว แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นนะคะ ถือเป็นช่วงเวลาที่จะมีศักยภาพสูงมากเลย แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดอยากจะลงเรียนคอร์สสั้นๆ เพิ่มเติม หาความรู้เพิ่มเติมใดๆก็ตาม ก็ตามนะคะ เรียนเลยนะ เพราะว่าคุณจะสมองดีสมองปราดเปรื่องฉลาดมาก ทำให้เรียนรู้ได้ไว แล้วก็นำสิ่งที่เรียนรู้มาต่อยอดสร้างเงินสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้คุณได้อย่างมากมายค่ะ อันนี้คือตัวตนของคุณที่มุ่งหน้าไปสู่การเปลี่ยนแปลง มุ่งหน้าไปตามหาความฝัน มุ่งหน้าอยากจะทำงานที่ตัวเองรักและโอกาสที่จะไปสู่ฝันนั้นเนี่ยก็เข้ามาด้วยนะคะ ทีนี้สถานการณ์รอบข้างมองว่าการที่คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะไพ่เดทมาเนี่ยถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่ทำงานก็เปลี่ยนแปลงที่บ้าน ยกย้ายที่อยู่อาศัย บางคนก็ไปอยู่ต่างประเทศไปเลย เพราะไพ่ต่างประเทศก็ขึ้น นั่นคือไพ่ Chariot นะคะ แต่บางคนถ้าดวงมันไม่ได้ส่งเสริมการต่างประเทศในพื้นดวงเดิม ก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่ภูมิภูมิลำเนาใหม่ เปลี่ยนย้ายบ้านใหม่ เปลี่ยนบริษัทใหม่นะคะ เปลี่ยนตำแหน่งใหม่ บางคนได้ทำงานใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถือว่าก็เหนื่อยสำหรับคุณเหมือนกันนะ เพราะว่าการไปริเริ่มอะไรใหม่ๆ ซึ่งเป็นการเหมือนเปลี่ยนแปลงแบบพลิกเลย จากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ไม่ใช่บอกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วกลายจากดีจากดีเป็นไม่ดีนะ การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันดี แต่มันเปลี่ยนแปลงแบบพลิก ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องปรับตัวเยอะ โดยเฉพาะ ชาว พฤษภนะคะ ชาวธาตุดินเนี่ย ซึ่งไม่ค่อยจะ ปรับตัวได้เก่งเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนอึดอัดอึดอัดตามลักษณะของไพ่แปดดาบ โดยเฉพาะในช่วงแรกๆของการเปลี่ยนแปลง แต่แล้วนะคะคุณจะค้นพบว่าถึงแม้ว่าคุณจะอึดอัดถึงเจอปัญหาเยอะถึงจะต้องเจอกับงานที่ไม่ได้คล่องตัวคล่องมือเท่าไหร่ แต่คุณก็สามารถทำมันได้ดีในที่สุด ใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ แล้วคุณก็ได้ทำงานที่รักที่ชอบ ชีวิตเป็นอิสระมากขึ้นนะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยอยู่ในวงจรของการทำงานเดิมๆนะคะ เราต้องอยู่ในระบบเดิมๆ เรามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์อะไรก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันต้องอยู่ในระบบในบริษัทที่เขามีระบบเอาไว้ให้แล้ว ตอนนี้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยทำให้คุณมีโอกาสที่ได้แสดงความคิดเห็นมากขึ้น ได้ใช้ creativity ของคุณ ได้ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของคุณ ในการสร้างสรรค์งาน ในรูปแบบที่คุณรัก ในรูปแบบที่คุณต้องการจะให้มันเป็น มันจะมีความสุขในเนื้องานของคุณมากขึ้นแต่ในเรื่องของสภาพแวดล้อมในที่ทำงานค่อนข้างจะอึดอัด เพราะคนรอบข้างเนี่ยบางทีเขาตามคุณไม่ทัน อย่างที่บอกไปคุณจะมีหัวคิดก้าวล้ำนำสมัย บางทีคุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไป คุณโยกย้ายไปอยู่ ได้ได้ตำแหน่งไปอยู่ที่อีกจังหวัดหนึ่งอ่ะสมมติว่างานคุณบริษัทคุณมีหลายสาขา คุณถูกย้ายไปอีกจังหวัดหนึ่ง คุณไปประจำอีกจังหวัดหนึ่งปั๊บคุณไปถึง โอ้โห เจอปัญหานู่นนี่นั่น คุณต้องแกะปัญหา แล้วก็สังคายนาเปลี่ยนแปลง เขาเคยอยู่กันแบบนึง คุณก็โอ้แบบนั้นมันไม่ work ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ คุณไปเปลี่ยนตรงนั้นนะคะ มันก็ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขารู้สึกกับคนที่เขาแบบก็ไม่ได้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเขาอยู่ของเขาดีๆ มาเปลี่ยนถึงแม้จะบอกว่าเออมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่จะทำให้พัฒนามากขึ้นในองค์กรพัฒนามากขึ้น แต่เขาอยู่ใน comfort zone ของเขาอยู่ ดังนั้นคุณไปเปลี่ยนตรงเนี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกเหมือน ไม่ค่อยอยากจะให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ดังนั้นคนรอบข้างจะนำความอึดอัดมาให้กับการที่เขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ อย่าไปคาดหวังอะไรกับคนรอบข้างมากนะ แม้แต่เจ้านายเขาให้โอกาสคุณที่จะให้คุณได้แสดงฝีมือก็จริง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มายื่นมือมา support คุณ ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงแนวการทำงาน ต้องการที่จะให้ลูกน้องเปลี่ยนไปในทิศทางใด หรือผู้คนรอบข้างเปลี่ยนในทิศทางใด คุณก็ต้องทำของคุณเอง คุณต้องโน้มน้าวคนรอบข้างของคุณเอง เจ้านายไม่ได้มาให้ความช่วยเหลือเท่าไหร่ เพียงแต่เขาก็ไม่ได้มาขัดนะคะ ดังนั้นถ้าคุณต้องการที่จะนำดำเนินงานไปสู่ทิศทางไหน คุณก็ต้องเป็นผู้นำ แล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่จะดำเนินไปนั้นเนี่ยทำให้คนรอบข้างที่คุณจะต้องขอความร่วมมือนะคะ เห็นว่ามันจะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้จริงๆ ปัญหาหลักของคุณน่าจะเป็นเรื่องของผู้คนรอบข้างที่ตามไม่ค่อยทันความคิดของคุณเท่าไหร่ หรือไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณมากนัก ทำให้เกิดความอึดอัดไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน หรือว่าลูกน้อง มีปัญหาเกี่ยวกับคนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับศักยภาพในการทำงาน ศักยภาพในการทำงานของคุณถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะ ทำงานเก่ง ทำงานดี ในเรื่องของการเงินนะ ต้องบอกว่าตอนนี้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะยังไม่ได้นำพามาซึ่งรายได้ที่อู้ฟู่มาให้คุณเท่าไหร่นักนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันทำให้คุณได้ทำสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบ แต่การเงินอาจจะอยู่ทรงๆเดิมนะคะ หรือการเงินอาจจะเข้ามาเยอะ แต่คุณจะมีรายจ่ายอะไรเยอะแยะ ทำให้การเงินยังเป็นลักษณะของไพ่ห้าเหรียญอยู่ คือยังรัด ยังต้องรัดเข็มขัดอยู่ การเงินจะไม่ได้อู้ฟู่ในภาพรวมนะคะ แต่จะมีบางช่วงบางตอนที่ดาวการเงินส่งผลดี ในบางเดือนอาจจะอู้ฟู่ได้บ้าง แต่ในภาพรวมแล้วถึงมีเงินอู้ฟู่เข้ามา ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายออกไป ดังนั้นเป็นช่วงครึ่งปีหลังที่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินไว้ให้ดีๆมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ นอกจากเรื่องของการเงินนะคะ ก็คือเรื่องของศัตรูแฝง เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปนะคะ คุณมีดาวมฤตยู ท่านเข้ามาทับลัคนาของคุณเสร็จแล้วพอปลายปีในช่วงเดือนธันวาดาวมฤตยูจะย้ายกลับเข้าไปอยู่ในราศีเมษใหม่นะคะ พอท่านเดินถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนวินาศเนี่ย ต้องระมัดระวังศัตรูลี้ลับ ศัตรูที่ไม่แสดงตัวนะ เพราะวิลับลิวินาศแปลว่าปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วการที่คุณไปสังคายนาเปลี่ยนแปลงอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนี่ย มันจะมีคนบางคนที่เขาไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยพอใจ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในทุก movement ของคุณ คุณดูดีๆว่ามันไปขัดแข้งขัดขาใครหรือเปล่า บางทีจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว แต่บางครั้งเนี่ยคุณจะอยู่ในจุดที่คุณก็จะดื้อนั่นแหละ ก็คือรู้แหละว่ามันไปขัดผลประโยชน์เขา แต่ว่าเราคิดว่าเราทำสิ่งเนี้ยมันถูกต้อง มันดี เราก็ทำนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ จริงๆก็ก็เข้าใจคุณนะว่าคุณเห็นว่ามันดี มันไปขัดผลประโยชน์ของคนอื่นที่เขาอาจจะเป็นคนโกงอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ต้องทำ แต่บางทีคุณก็ต้องทำแบบในจุดที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไปหักดิบเขาเลยเนี่ยมันก็สร้างศัตรูนะ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องหาทางว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรนะ ที่จะทำให้คนที่เขาเสียผลประโยชน์เนี่ยเขาเสียผลประโยชน์ในรูปแบบที่เขาก็ยอมรับอะไรใหม่ๆได้ ให้เขายอมรับเราให้ได้ก่อน ค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งไปหัก อย่าเพิ่งไปมีปัญหาอะไรกับใครมากนักนะคะ เพราะว่าในช่วงปลายปลายปีเนี่ยจะมีศัตรูแฝงที่เขาพร้อมจะเล่นงานคุณอยู่ช่วงนั้นที่ดาวพระมฤตยูเข้าไปทับกันกับดาวพระราหูดาวการงานของคุณนะคะ จะระมัดระวังจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรบางอย่างนะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ